ทุก
เดี๋ยวผมไปกับไฟครับ
จากกระเป๋าวันนะครับทุกหน่วยทุกหน่วยย้ำทุกหน่วย regroup ที่สอนอนะครับย้ำ regroup ที่สอนอ
เอ่อจาก มาเร็วตอนนี้พบรัสเซียกำลังฝึกซ้อมอยู่
อัลฟาโฟขออนุญาตแทรกข่ายตอนนี้เกิดการระเบิดที่ท่าเรือกำลังช่วย อัลฟาวัน
โอ้ย
ต้องรอให้ไฟดับก่อนนะ
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยผม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไฟยังไม่หมดไฟยังไม่ทันหมด
เครื่องชุบผมหมดแล้วนะอันสุดท้ายแล้วที่เหลือผมผมต้องไปเบิกจากเต็นท์เอา
โอ้ย ผมเจอพี่ใน TikTok โอเกม
แล้ว
เออจากชาลี
หมอชุบไม่ขึ้น
เราจะขับวนเพื่อ
ชุบไม่ขึ้น
รอบนะครับ
โอ้ยมันมันเรื่องมัน
ขึ้นศพนี้ชุบไม่ขึ้น
เยี่ยมดีเหลือเกิน
ที่ชุบเหลือ
ไม่ไม่เดี๋ยวพี่จะ
เลขกระเป๋าครับ หมอหมอ
หมอช่วยเดี๋ยวหมอช่วยหน่อย ถอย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 
เปลี่ยน
เอ่อบาโวไฟถึงสนอ
โอ้ย
ตามให้ทำการ cover พื้นที่เคลียร์พื้นที่รอกำลังส่วนใหญ่ เข้าไปเปลี่ยน
โอ้ยสัตว์
หมอเอาเครื่องชุบอะครับ
ขอโทษ
ดีครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไว้ประจำตัว
เป็นเรื่องจริงอีกแล้ว
เป็นเรื่องจริง
โอ้ยคอนเทนต์บ่อยเกิน